สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลําเพลิน OFFlClAL ค่ะพี่น้อง ส้มตำ เมนูส้มตำค่ะพี่น้อง
โอ้ย
ปาด
ขอถ้วยได้ละ
นั่นนี่สวยอยู่หัน
แม่ยายหิวเข่าวแล้ว เบาหวานก็ขึ้น
ปาด
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
คือว่าดี
เอาทอดมาให้แน่
เอาไปเลยจ้ะ เดี๋ยววางขึ้นเลย
ก๋วยเตี๋ยวตะเทียง
พี่หมอนยกไปรถ
ข้าวกินผัวนอนถ่าย
เอาเลย
มือเขาก็ไปบิน
หาของหน่อยบ่
นี่จะเจ้ามือเศร้าเนี่ยบางคนเขาเศร้าก็บ่ได้กินเนี่ยนี่
ก็ไปบิน
คือบ่เป็นตาเลือดตูน
ไปเบิ่งเป็นยังกินนมกับขนมอะไรเงี้ยอยู่โดยเฉพาะประธานมา
ทุกบริขายของเขาทุก
เอา
มือไม่ทันสิ เอานี่มาหน่อย
ใจบ่เลย ขอสารก่อน ต้องไปกินอย่างนี้มือกินคนจังได้เลย
ปาดพี่น้อง
อีหลาอีหลาเฮ็ดดินี่
เป็นไงลูก เอาเขาวะ
อีหลา
พอแล้ว
ผมว่าเฮ็ด
สวัสดีครับพี่น้องที่ครับ สวัสดีเสีย เขาลุ่มอะไร
อุ๋งอิ๋งจนปากโปพี่น้อง
แซ่บบ่พ่อโจ
บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งจัดเมนูเด็ด เลี้ยงทีมงานยูทูบเบอร์ JO1 ค่ะพี่น้อง
เอาหมอนี่แม่แค่เราก็เลย แค่บอก
อี
สัญญาณ
ทำเสียบ่
เงินบ่
คลิปไปพี่น้องคลิปไป
อันเนี้ย อันเขาจะถึงได้ดังปังปัง
หันก็นี่ไป
ที่นี่นะ
ซ้ำหาเจอ
เขาเจ้ากินเขาใต้ต้นหมากต้นตาไหม
เอ๊ะ อิหยัง โอ้ย
กินแบบ
ผู้หญิงห้องไหน ผู้หญิงห้องไหน
น้ำด้วยหนึ่งห้องเลย
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
โอ้ เวลาเป็นเงินเป็นทองดีพอกันใช้
เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
วางวาง
สีมันเป็นตาแซ่บ
เอาเงื่อน ไปหยังของ
ข้างในร้านเพิ่นกำลังถ่ายหนังนะคะ
เป็นยังไง แซ่บยัง นี่คือมา เป็นผู้ติดตาม ผู้ติดตามเพิ่ม ถ้าคนติดตาม
ปากปู ปากกระปู ปากกระปู
พี่โตเปิดแรงเลย
อ๋อพี่ต้นอีกเหรอ
ตกใจหมดเลยครับพี่โตน
ขอโทษ FC น้องก้อยหลายเด้อครับ
คือออกมาก่อนสีเนาะ
ก้อยเบิ่งเอาสาวน้อยเดอะซีรีส์
เรา บอกให้คิดนั่งอีกเลยไหม
เนาะอู้ยมันฮ้อนว่ะพี่เราเฮียแตกเฮียเตียนเลยออกมาไหม
เป็นยังก็ต้องขอโทษ
เออ
รอติดตาม
เป็นไร
แม่ที่หายได้แบบ
ปากปูนี้เลยเพชรที่หนู
แม่ที่หาย
สวัสดีครับ
โอ้ป้าดสวัสดีครับ เสี่ยอาร์ม JO1 Official เป็นยังไงครับหลังจาก ไปถ่ายอุ๋งอิง เจออุ๋งอิงครั้งแรก ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
ป้า
มืออื่นเศร้ารถเฮียมาเลย
จริงแท้
1700
17,000
17,000
ขนาดพ่อยังบอกว่าเล่นขึ้นนี่ยังไงก็มา20,000เช้านี้เสียอันจะกลับหรือยังไม่กลับถ้าถึง20,000
ป้า
เอาแล้วบอกว่าจะรอเล่นกันระบบ
ได้เลย นี่ผลิต
พี่เพิ่นบอกอะไรว่าเสียมา
เมน
แน่นอน
มาแน่นอน
เหมาหนังคายอ้อหนึ่งรอบ รถเฮไทยรถเฮมาวันไหนนะ
31ครับ31สิงหา
ปิดฤดูกาล
เปิดฤดูกาล
โอ้เปิดฤดูกาลเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์
เห็นยิงขึ้นไปลองทั้งรถเฮพร้อมเลยมัน
แน่นอน
ป้าดไทยรถเฮไหม
เออ
ปล่อยไปติดหนาหันเนี่ย
เต้นเต้นบ่
พี่เจน
ปะทะรถเฮสาวน้อยอยู่กว่านี้ โอ้ไอตัวอีกแล้วไปก่อนเด้อ
พี่น้องฝาก เข้าไปติดตามค่ะพี่น้อง
อ้างหลายคิวอ่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งอยากขึ้นร้องเพลงที่
เดี๋ยวไปดอก
ไทยรถแห่ค่ะพี่น้อง
ป้าเสียอาม 17,000แล้ว
ถ้าแตก20,000ก็
ป้าคักเด
มือเปิดวงของลำเพลินโชว์สีมา
เนาะ
เพิ่นสิเอาไทยรถแห่มาค่ะพี่น้อง
ที่มาสัมภาษณ์อุ๋งอิงอะ
เมาหนังเลย
ขึ้นยังคักเลยตอนนี้
สุดยอด
ถามว่าแล้วผู้ใดเป็นคน
แซ่บหลายเด้
แอบริมฝีปากว่าสุอันนี้
พอดีเราจะได้กินน้ำหลายๆ
เอาอิ่มแล้วบ่ครับ
เราจะพูดมาสารคามไก่ปะ
บ่ไกลเลย100 กว่าโล170
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง ความฝันน้องอุ๋งอิ๋งใกล้สิเป็นจริงแล้วพี่น้อง